ครับที่เราเสียสละวันนี้
เป็นกังวลในความรู้สึกในตอนแรกว่าเฮ้ยถ้าเราบุกไประโนด คนระโนดจะรักเราหรือเปล่า วันนี้เห็นแบบนี้มั่นใจเลยว่าที่ระโนดเราไม่แพ้แน่นอน นะ ตื่นเต้น ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้ผมในวันนี้นะฮะ ก็คือก่อนอื่นเลย ผมอยากเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอย่างนี้ว่า ตัวผมเนี่ย เป็นคนที่ ทำงานเหนื่อยมาก เรารู้ ว่าเรา ยังใหม่ ถ้าเทียบกับผู้สมัครท่านอื่น แต่ในความใหม่ของผมก็ไม่ใหม่ซะทีเดียว นะ ยังไงก็ผมทุกวันนี้ ผู้สมัครท่านอื่นอาจจะได้พัก อาทิตย์ละ1 วัน แต่สำหรับผมเพื่อพี่น้องผมไม่เคยพักสักวันเดียว นะ ผมอยู่ตรงนี้ผมไม่เคยพักสักวันหนึ่ง ทำงานตื่นเช้า กลับเข้าบ้านเที่ยงคืนทุกวัน นะนี่คือนิสัยของผมในตลอด30 วันที่ผ่านมานะฮะ ทุกวันนี้ตัวผมเองอะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนี้ช่วยออกไปบอกคนอื่น เห็นดูไอ้เด็กคนนี้ มันไม่สามารถไปเคาะประตูทุกหลังได้ นะฮะ แต่ทุกวันนี้ไอ้เด็กคนนี้ ก็ทำงานเต็มที่เพื่อโชว์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้องเห็น ช่วยไปบอกทุกๆคนว่า เอ็นดู มัน นะฮะ ทุกวันนี้ผมก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อพี่น้องอยู่แล้ว ที่สำคัญ วันนี้ตั้งแต่ย่างก้าวที่ผม มาทำงาน ผมโดนโจมตี โดนกลั่นแกล้ง ทุกวันนี้ผม พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว แต่ผมก็ยังโดนกลั่นแกล้งโดนโจมตีไม่หยุด ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะโดนใครแกล้งอีกบ้าง ตอนนี้การเมือง ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยากจะเปลี่ยนแปลง อย่าให้การเมืองแบบเดิมๆที่หาแต้มโดยการโจมตีคนอื่นกลั่นแกล้งคนอื่น เข้ามายึดพื้นที่ในบ้านเราในเขตสี่ การเมืองแบบนั้นพอสักที ผม ไม่ได้โจมตีพรรคใดนะฮะต้องบอกก่อนไม่ได้โจมตีพรรคใดแต่ตัวผมเองออกมาพูด เพื่อปกป้องตัวผมเอง สิ่งที่ผมกำลังจะเจอและยังไม่เจอ ผมอาจจะไม่รู้เลยว่าระหว่างทางที่ผมสู้ไปด้วยกันกับพ่อแม่พี่น้องผมจะโดนใครแกล้งอะไรอีกบ้าง นะฮะ ทีนี้ลุงป้อม เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แกฝากผมมา present นโยบายของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยที่ทุกๆคน present ไปแล้วเนี่ย ผมอยากจะมาเน้นย้ำอีกครั้ง นโยบายแรกบัตรพลังประชารัฐ ขึ้นจาก300เป็น700ทันที วันนี้ พวกเรา อาจจะยังมองไม่เห็นภาพแต่จำผมไว้วันที่ขึ้น700เมื่อไหร่พวกเราได้ชิงกันแน่นะ พวกเราได้ชิงกันแน่ ได้บัตรกันครบไหมชาวระโนด อ่ะ อันที่ไม่ได้เขาเอาอย่างเบี้ย <laughs> นะทีนี้ผมขอพูดสั้นๆเพราะว่าไอ้นี้ตอนนี้ก็ล่วงเลยระยะเวลาของพ่อแม่พี่น้องไปมากแล้ว ส่วนบัตรผู้สูงอายุ เป็นนโยบายที่นายฝากผมมา เขาบอกว่าในเขต4ของเรานี่แหละเหมาะกับการขายนโยบายนี้ ผู้สูงอายุสิ่งที่พวกเราแต่ละคน พอยิ่งอายุมากขึ้น แก่ตัวขึ้น สิ่งที่เป็นกังวล หนึ่งละ กลัวเป็นภาระของลูกหลาน สอง กลัวถูกลูกหลานทอดทิ้ง วันนั้นในที่ประชุมของพรรคตอนวางแผนเรื่องนโยบายยุทธศาสตร์ว่า เราจะเอานโยบายไหนมาขาย 79 เดือนละ 4,000 บาท แล้วก็ 80 ปีขึ้นไปรับเดือนละ 5,000 บาท ต่อไปลูกๆหลานๆเราที่อยู่กระจัดกระจายคนเฒ่าคนแก่สบายใจได้เดี๋ยวเขากลับมาแน่นอนนะ เขากลับมาหาพวกเราแน่นอนนโยบายที่3ที่ ในพรรคพลังประชารัฐ ฝากมา present พวกเราวางแผนดูจุดบอด ของ ชาวบ้าน ในพรรควันนั้นมีผู้เสนอมาบอกว่าคนที่ท้อง ตั้งท้องท้องแก่ ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านขาดรายได้ไม่สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเอง นโยบายของพรรคสนับสนุน คนที่ตั้งครรภ์ ตั้งแต่เดือนที่5จนถึงคลอดเดือนละ 10,000 บาทนะ และ ทุกวันนี้ นักการเมือง ถ้าเป็นนักการเมืองอาชีพพวกเราจะได้แค่การแก้ปัญหา แต่ถ้าเราอยากได้นักการเมืองที่พัฒนาต้องเอานักการเมืองที่เป็นนักการเมืองกึ่งนักธุรกิจแล้วบ้านเราจะพัฒนา นะฮะมงน้ำ เรื่องภาคเกษตร วันนี้ผมอาจจะพูดอะไรได้ไม่มาก เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นการรับปากหรือสัญญาว่าจะให้นะฮะ ก็
วุฒิสภาครับ รองดร.ชัยของเราครับ รองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐครับ ตบมือให้กับท่านอนุมัติอามาครับ
หนึ่งเสียงทุกคน มีความหมายกับผมมาก หนึ่งเสียงทุกคนมีความหมายกับผมมาก เดี๋ยวถ้าอยากให้ไอเด็กคนนี้ เข้าไปทำงานในสภา ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วกาเบอร์1ให้กับผมกาเบอร์37ให้กับพรรคนะฮะอ่ะก่อนปิดเวที วันที่14 พฤษภาคมนี้อย่าลืมออกไปเลือกเบอร์ โอเค อีกรอบ วันที่14 พฤษภาคมนี้ อย่าลืมออกไปเลือกเบอร์ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวสงขลาเขต 4ทุกท่านครับ